ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa ในวันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่กับ BlackSwan นั่นเอง โดย list ที่ผมนำมาขายวันนี้เนี่ยคือ deck Bounce Swan นะฮะ ก็คือ deck Bounce ที่ใส่ BlackSwan มาช่วยเสริมทำให้ combo เราแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง patch ล่าสุดเลยนะ มีการปรับ Beast ครับผมให้จากการ์ดสาม Energy สี่ Power เหลือแค่สอง Energy สอง Power ซึ่งก็เป็นการที่ทำให้ Energy ลดลงทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมว่าต้องดูว่าเขาจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะฮะ มาเริ่มแนะนำการ์ดกันก่อนเลยครับ ใบแรกครับเป็น The Hood ครับหนึ่ง จี้ ลบสาม Power กับความสามารถเปิดตัวได้ Demon หนึ่งใบขึ้นมือ โดย Demon เป็นการ์ดหนึ่ง จี้ หก Power ซึ่งเก่งมากๆนะฮะ The Hood เรียก Demon ได้หลายทีถ้าเราเบ้าขึ้นมาเล่นใหม่ ซึ่งก็จะแรงมากๆครับ มาก็เป็น Blast ครับผมหนึ่ง จี้ หนึ่ง Power กับความสามารถเปิดตัวการ์ดทุกใบในมือเราเนี่ยจะกลายเป็นสาม Power ครับ เรื่อง deck นี้นะส่วนใหญ่ก็จะเก่งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น The Hood Ford IceMan เนี่ย blah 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 จะมีแค่ BlackSwan นะที่ได้รับผลของ Blast แล้วจะแย่หน่อย Mysterio ก็ทรงๆนะผมว่าดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าสี่กลายเป็นสามก็จริงแต่ร่างปลอมอีกสองใบกลายเป็นสามด้วยได้เพิ่มมาหกเลยนะลบไปหนึ่งก็คือได้เพิ่มห้าซึ่งผมว่าเก่งนะ การที่ Mysterio ได้ Blast ไป ก็จะมีแค่ BlackSwan เท่านั้นที่ไม่ค่อยดีแต่ผมว่าเราก็ข้ามไปได้นะ ส่วนข้อเสียตรงนี้ผมว่าใบอื่นก็เก่งอยู่แล้ว ต่อมาเป็นฟอร์ดครับผมหนึ่ง จี้ ลบหนึ่ง power เปิดตัวครับบวกสอง power ให้กับการ์ดใบถัดไป ก็เป็นการ์ดเบลที่เก่งมากๆนะ เราจะบวกสองได้หลายรอบถ้าเราเบลขึ้นมาเล่นใหม่เรื่อยๆนั่นเอง และ IceMan ครับใบถัดมาครับหนึ่ง จี้ สอง power กับความสามารถเปิดตัว การ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะใช้ energy บวกหนึ่งนะ จากการ์ดห้ากลายเป็นหก จากการ์ดสี่กลายเป็นห้า ซึ่งก็จะปั่นป่วนมืออีกฝ่ายได้ค่อนข้างดี ยิ่งถ้าเราใช้หลายรอบเนี่ยอีกฝ่ายจะหงุดหงิดและเซ็งมากว่าทำไมเล่นไม่ได้นะครับ ต่อมาเป็น NicoMinoru ครับผมหนึ่ง Energy สอง Power กับความสามารถเปิดตัว หลังจากที่ลงนิโกะไปเนี่ยก็จะสุ่มไล่คาถา ซึ่งคาถาดีหมดนะผมว่าเป็น Demon ก็ดีนะ ถ้าเราไม่มีการ์ด Blast ให้ The Hood ก็เปลี่ยน The Hood เป็น Demon ไปเลย ทำลายจั่วก็ทำลาย The Hood ไปก็ดีนะ ถ้าเราของไม่มีก็ทำลายอะไรก็ได้ ทีนี้ move ขวาก็จะใช้ในกรณีที่ทางขวาเนี่ยเป็นที่ที่ลงไม่ได้แล้วเราก็ move เข้าไปได้พอดี บวกสองก็เหมือนฟอร์ดเลยครับ เปลี่ยน location ก็จะแก้ location ที่เราไม่ชอบอย่าง Mindscape Space Throne หรือว่า การ location ที่ทำให้ลงการ์ดได้ยากๆอะไรแบบนี้ครับ บวกอันนี้ก๊อปปี้ก็ดีมากๆอยู่แล้วนะ เราเล่นได้เพิ่มขึ้นนะ มีการ์ดให้เล่นเพิ่มขึ้น คูณสองให้นิโกะก็จะดีถ้าเรา buff นิโกะมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับ โดยรวม NicoMinoru เก่งมากๆ ต่อมาก็เป็น Beast ครับ สอง จี้ สอง power กับความสามารถเปิดตัวย้อนกลับการ์ดใบอื่นของเราเนี่ยในพื้นที่นี้ขึ้นมือ และการ์ดเหล่านั้นใช้ energy ลดลงหนึ่งนะ ทำให้เราสามารถทำ combo ติดได้ง่ายดายมากขึ้นนะ ถ้าเราเล่นเรามีสามใบ สมมติมีสามใบนี้ เรา Beast ขึ้นไปฟึบสามใบนี้ขึ้นมือ เหลือศูนย์จี้เท่านั้น เล่นใหม่ได้ด้วยนะ นิโกะเก่งเดี๋ยวพูดให้เดมอนได้ แล้วใบอื่นก็เก่ง ไม่มีคำบรรยายใดๆ เก่ง ต่อมาเป็น Falcon ครับ สอง จี้ สาม power เปิดตัว ย้อนกลับการ์ดที่ใช้หนึ่งจี้ขึ้นมือเรา ก็คือเหมือน Beast นั่นแหละ แต่หน้าที่ของ Falcon คือ เราสามารถลงที่ไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่เดียวกับการ์ดที่ลงก่อนหน้าด้วย แต่จะขึ้นมือได้แค่หนึ่งจี้เท่านั้นก็ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ ใช้งานประเภทเดียวกันเลย ต่อมาเป็น Mysterio ครับ สอง จี้ สี่ power กับความสามารถก็คือ เมื่อลงการ์ดใบนี้ไปเนี่ยสร้างตัวปลอมนะในพื้นที่อื่นๆ โดยตัวปลอมเนี่ยก็จะมีศูนย์ power จะเปิดเผยตอนจบเกม ซึ่งตัวจริงจะมีสี่ ซึ่งจะเป็นศูนย์ศูนย์สี่ อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราได้บาสเขาเนี่ยเขาจะกลายเป็นสามทุกใบเลย ก็คือเก่งเช่นกันฮะ ได้สองได้เก้าเลยนะ value ต่อมาเป็น Bishop ครับผม สาม จี้ หนึ่ง power กับความสามารถก็คือ หลังจากที่คนลงการ์ดไปเนี่ยทำให้ Bishop ได้หนึ่ง power ซึ่งเราเป็น deck Bounce อยู่แล้วนะ เราจะสแปมการ์ดได้เรื่อยๆนะ Bounce จาก Beast Bounce จาก Falcon ให้ลงใหม่ขึ้นใหม่อะไรแบบนี้นั่นเอง ต่อมาก็เป็น Hit-Monkey ครับ สาม จี้ สอง power กับความสามารถเปิดตัว บวกสอง power ต่อการ์ดใบอื่นๆที่ลงใน turn นี้นะ ซึ่งจะเล่นได้ดีกับ Mysterio อยู่แล้วนะ และยิ่งเรามี BlackSwan มาช่วยลด Energy การ์ดคอร์หนึ่งเนี่ยทำให้เราสแปมการ์ดได้แบบมันๆเลย Hit-Monkey จะตัวเบิ่มๆเลยนั่นเอง นัดมากันที่ BlackSwan ครับผม สาม จี้ ห้า power กับความสามารถเปิดตัว จนกว่าจะจบ turn หน้าเนี่ยการ์ดที่ใช้หนึ่งจี้ของเราเนี่ยจะเหลือศูนย์เท่านั้นทำให้เราเล่นการ์ดหนึ่ง Energy ได้ฟรีนะยิ่งถ้าเรา Copy มาเยอะมี Demon เยอะๆ เราจะเล่นได้เยอะๆเหมือนกันนะ แล้วก็ Bishop กับ Hit-Monkey เราก็จะตัวเบิ่มๆกันทั้งคู่เลยทีเดียว และใบสุดท้ายผมเลือกมาเป็นชางคีครับ สี่ Energy สาม Power กับความสามารถเปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบในพื้นที่ที่ชางคีลงไปที่มี power สิบหน่วยขึ้นไปนะ ซึ่งก็เป็นเทคการ์ดเอาไว้แก้ตัวอย่างนั่นเอง ใครไม่ชอบชางคีเนี่ยก็เลือกเทคการ์ดใบอื่นมาเล่นได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Enchantress หรือว่าใส่ไคล่ามากันบวก drop หนึ่งเราถูกทำลายก็ได้เช่นกัน เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันทุกคนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลองไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาดูกันที่เกมนี้ครับ location แรกเป็นบาร์นิรนาม ว้าว ผมว่าเราชนะที่บาร์ได้ฟรีๆเพราะฉะนั้นเราเล่น IceMan ไปก่อน ไม่ต้องรีบเปิด The Hood ป่ะ แบบนี้ รอกินฟรีที่บาร์ โอ้ my god ผมว่าเราต้องเล่นแล้ว เราต้องเอา IceMan ขึ้นครับ turn หน้า เพื่อไม่ให้ power เราไปที่บาร์ เขาเปิดไปแค่คาเน่เท่านั้นนะ อาจจะมือไม่ดีนะ โอ้โห สะพานไบฟอส เราเล่นอะไรดี ที่โกเป็น move ไม่ได้ใช้เลยเสียดายมาก ผมว่า Falcon แล้วก็ Demon หนึ่งใบ เราค่อยเล่นเดอะฮูดหลัง turn สี่นะ หลังที่สะพานไบฟอสทำงานไปแล้ว แล้วก็เป็นคิวมองเกอร์ปาด Demon ไป โอเค บิชอปมาครับ สวยเลย บิชอปขวา IceMan ขวา เดี๋ยวหลอกทำลายเป็นคาเนตครับ ไม่รู้ว่าทำทำไม ในสแนปใส่ไปหนึ่งที turn ที่ห้าฮะ ก็คงต้องเป็น BlackSwan นะ แล้วก็ผ่านครับ BlackSwan turn ห้า แล้วก็ turn สุดท้ายลำเป็น Hit-Monkey มิสเทโรแล้วก็ drop หนึ่งของเราที่มี ทางขวาเขาอุ่นแล้วนะ เป็นเวฟ กับสควอร์โกครับ โอเค เพิ่มก๊อปปี้ ไม่ได้ใช้นะ มาช้าไปนิโกะลูก เอาเป็น play นี้เลย อัดกลางให้เต็มและซ้ายเราชนะได้ด้วย เกมนี้เราสบายๆครับ อันนี้เรียกว่าแทบจะ full combo เลยนะ ขาดแค่ Forge แล้วก็เราไม่ได้เล่น Beast ผมว่าเราไหวชิวไหวชิว เขาก็เสียคิวมองเกอร์ไปแล้วด้วยฮะ ออเดอร์ไม่สนใจแล้วนะ เพราะว่านี่คือสุดท้ายแล้วครับ และเป็นยังไง เป็นเซเบอร์ทูธครับ ยอนดู ตัดเป็นชังชี ซ้ายเขาเล่นเบลพูดมาเหมือนกัน แต่ไม่ไหวอ่ะ เราก็มีครับผม ชนะมาได้อยู่ดีครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับ กับ turn ที่หนึ่งครับ เปิดมาเป็นศูนย์โคลนนิ่ง ผมว่าดีมาก เราไม่ต้องพึ่งนิโกะโคลนด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่ศูนย์โคลนนิ่งผมลงไอ้นิโกะ แต่พอเป็นศูนย์โคลนนิ่งเราก็ IceMan ไปเลย เขาเลือกที่จะ clone The Hood ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น deck อะไร ปัญหาต่อมา ตรงกลางเป็น Hellfire Club ครับทุกคน ค่อนข้างแย่นะ เรา IceMan กับ Forge ปะ น่าเพิ่มสองใบ มือจะเป็นห้า แต่ผมว่าได้ เรามี Falcon คอยยกอยู่แล้ว ไปได้แฮมทุบนิโกะไม่เป็นไร ไม่ใช่ การที่ทำหน้าที่เบ้าเราขึ้นมา เป็น Beast แล้วก็ IceMan ปะ มียกสามการ์ดบนมือจะเต็ม ไม่เป็นไร เรา IceMan ยิงป่วนไปเรื่อยๆครับ เขาเป็น Falcon แล้วก็ Demon นั่นเอง โอเค เนื่องจากคอร์สูเราลงได้ เราก็ Forge ไป แล้วก็ตามด้วย Falcon กลาง ผมว่าผมอยากเล่น The Hood เพื่อเอา Demon ว่ะ The Hood กลางไม่ได้ต้อง The Hood ขวาเนาะ แล้วก็ IceMan เพื่อ Bounce Forge เดี๋ยวก่อน ผมว่าต้อง Forge นี้ IceMan กับ Forge กลางครับ แล้วก็ Falcon ขึ้นมา เราจะมีการ์ดบนมือกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Demon เป็นหก การ์ดบนมือเราจะเต็มเหมือนเดิม แต่ผมว่าไม่ใช่ปัญหา ใช่ไหม อ่าเขาเป็น werewolf ครับ โนเรายิงไปเรื่อยๆ เราจะเล่นลำบากมาก พรึบ โอเค เราก็ยิงเหมือนเดิม อืม เราต้องโคนว่าโคน Demon นะ โคน IceMan ที่สี่ power ด้วย แล้วก็ ไม่ งั้นเราต้องเล่น Forge ก่อน เพื่อ clone Demon ก็ clone IceMan ที่ buff กันทั้งคู่ ทางขวาเล่นเป็น IceMan สองใบ ผมว่าไหว เขาไม่น่าจะมี Killmonger อยู่แล้วนะ ในเมื่อเขาเป็น deck Bounce เองด้วย เป็นสไปเดอร์แฮมเหมือนเดิม ทุบนิโกะเราเนี่ยแหละ โอเค แบบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าทางซ้ายเขาจะมีแค่สิบหกนะฮะ เราเติมอีกแค่นิดเดียวก็ชนะได้ แบบนี้แค่สองเท่านั้น เพราะยังไงเขาก็ต้องเอาหมาไปที่อื่น เราก็เล่นเป็น Demon ขวาเนาะ แล้วก็ปิดด้วยมิสเตอริโอกลาง เขาเล่น drop หนึ่งไม่ได้ เรา IceMan ไปเยอะมากอะ เขาน่าจะเล่นได้สักใบสองใบปะ ไม่ชัวร์ แต่เราก็เล่นเพลงนี้ก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องเล่นหมู มาดูกันครับ ว่าเขาน่าจะยากอยู่นะ เขาน่าจะคลิกเพย์กระโดดอยู่ เพราะว่า werewolf นี่ต้องกระโดดแม่นๆ ทางขวาเราอาจจะชนะยากนิดนึงหรือเปล่า เขาตามอยู่ เอ้ย เราตามอยู่นั่นแหละ สี่ แต่เราลง Demon แปดอะ ตรงกลางเขาตามอยู่สาม มาลงแค่สี่ ทางซ้ายเราชนะชัวร์อยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจ ยังไงหมาเขาก็ต้องกระโดดออกมาครับ มาวัดกันเลย เขาเล่นมาสามใบนะ เป็น Demon กลางครับ สไปเดอร์แฮมขวา กับใบสุดท้าย เป็น NicoMinoru ทำให้เกมนี้เราเฉือนชนะเข้ามาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อเลยครับผม เกมนี้เปิดมาเป็น Oscorp Tower เราได้นิโกะเป็นทำลายจั่วสอง เราอยากทำลายเดอะฮูดไหม ผมว่าเราน่าจะอยากจั่วเนาะ แต่เราให้เดอะฮูดเขาได้นะครับ ที่ Oscorp Tower อาจจะต้องผ่านดีกว่า เดี๋ยวดู turn นี้ก่อนนะ ตรงกลางเป็นเนโคชา โอเค อันนี้ลำบากเราอยู่เพราะว่าเราเป็น deck Bounce เราถมพื้นที่ค่อนข้างบ่อย เล่นเป็นเดอะฮูดใบเดียวพอเนาะ ถ้าเขาเปลี่ยน Oscorp Tower ออกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา Bounce ขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับ turn สามบังคับเล่นเป็นบิชอปอยู่แล้ว น่าจะเป็นหินสองเม็ดจากไมโซน เขาเปลี่ยนเป็นเนโคชาออกครับ เป็นไดไดเมนชั่นมาแทน เขาเป็น deck Zoo หรือเปล่าแบบนี้ เขาเลยเลือกที่จะเอาเนโคชาที่มีปัญหากับ deck Zoo ออกแต่ไม่ทันไรก็มี Negative Zone ขึ้นมาฮะ เรียกได้ว่าหนักกว่าเนโคชาอีกนะครับ อ๋อเขาเป็นล็อกจอนั่นเอง แต่มันซูหรือเปล่าไม่แน่ใจแบบนี้ โอเค turn ที่สี่แล้ว เรามีเปลี่ยน location อยู่ เราเล่นอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ เหมือนจะลำบากหรือเปล่า มี play นี้ ที่น่าเล่น เปลี่ยน Dream Dimension ออกให้ turn หน้าเราเล่นได้ครับ เพราะเขาเป็น deck ที่ใส่มันนีอยู่แล้ว ผมว่า Dream Dimension น่าจะเป็นปัญหากับเรามากกว่า แล้วก็เป็นการปั๊มพลังให้บิชอปด้วยเนาะ โอเค ทางขวาเขาไม่ดีเท่าไหร่
ข้าคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง
แต่เขาเล่นมานีครบแล้ว ตอนนี้เราก็ปั๊มพลังให้บิชอปไปก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน Dream Dimension ออกมาด้วย เป็น Central Park ครับ เขาเล่นที่ล็อกจอไว้ได้ แต่เขาโชคดีที่เขาเล่น Space Stone ไว้ทางซ้ายนะครับ ทำให้เขา move ออกมาได้ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า ใน turn นี้เราเล่นอะไรได้บ้าง มี Mysterio กับ Hit-Monkey ที่เล่นได้ หรือว่าเราจะผ่าน ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าสามใบนี้ไล่หนึ่ง สองใบนี้ก็ไล่ห้า turn หน้าไล่หก เออ หมายความว่า เนี่ย เซตนี้ก็ไล่พอดีหก ถูกไหม ผมเล่นไหม คือถ้ามี BlackSwan ผมเล่น BlackSwan อยู่แล้ว แล้วก็เราไม่มี Falcon ด้วย ถ้าเอา safe สุดคือเล่น Forge แค่หนึ่งใบ แล้ว turn หน้าเราค่อยเล่น combo ดีกว่า อ่า เขาเล่นธานอสมาเลยครับ เราก็ชางชีป่ะแบบนี้ ทางซ้ายให้เขามีเท่าไหร่ มีอยู่ลบหนึ่ง เราไม่ต้องเล่นอะไร ก่อน ไม่ใช่หมายความว่าไม่เราไม่ต้องเล่นอะไร เราเล่นชางชีใบเดียวจบ แต่ฟอร์ดน่าจะอยากเพิ่มพลังให้ทางขวาป่ะ แล้วเราชางชีซ้าย อีกหนึ่งใบเอาเป็น นิโกะป่ะ นิโกะ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไป เมื่อลงฟอร์ดขวา ไม่ผมว่าเพนี้ดีกว่าป่ะ แล้วก็นี้ มันก็แบบนี้ โอเค ผมว่าใบนี้แบบนี้แจ่ม ถ้าเขาบลู Marvel มาเขาก็แพ้เราอยู่ดีนะ ไปดูได้ครับ อ่า เป็นแค่บล็อกเท่านั้น หมายความว่า เรา ชนะเกมนี้มาได้ครับผม แวบ จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับ ใน turn ที่หนึ่งครับโผล่เป็น location อย่าง Finger Lab เหมือนเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ไหมฮึบนี่อ่ะไม่ได้ใช้จริงๆฮะเล่นเป็นแค่เดอะวูดใบเดียวผมเขาเดอะแฮนด์โอเค นี่โกเป็นอะไรเอ่ย เปลี่ยน location เราผมว่าเราเปลี่ยน location ได้นะ แบบนี้ท้ายแล้วเดี๋ยวเราเบลขึ้นมาอยู่ดีครับ เขาเป็น deck ทำลายหรือเปล่า เสียดายเราไม่เปลี่ยน The Hand ทิ้ง โอเคจบ turn สี่อืม ถ้าจบ turn สี่นี่เอา Falcon หรือบิชอปดี Falcon ปะกันโดนฮิวมองเกอร์เราอาจจะอยากเปิดทีหลัง warp เข้าไป นี่ไง แต่ทีเนี้ยเขาได้ ramp ขึ้นมาเขามีห้า Energy ให้เล่นนะ
หมดเวลาแล้ว
ถ้าไม่ใช่ Falcon แต่เป็น Beast อะดีกว่ามากๆเลยล่ะ ทีนี้เราชนะเกมนี้ได้ยังไงบ้าง เล่นได้แค่ drop หนึ่งนะฮะสามใบ นับเดอะฮูดด้วยได้ไหม แต่คงไม่มีประโยชน์หรือเปล่า ผมอยากชนะขวา กับซ้ายปะเอาเป็น อ่ะ เราเล่นแค่นี้ให้นำแค่หนึ่งแต้ม แล้วก็ทิ้งวับวับอ่ะ เราเล่นสามเลนเลย กระจายกระจายเลย เฮ้ย เขาเล่นซ้ายเต็มที่ครับ เป็นคาเนจ วูล์ฟเวอรีน เอ็กซ์ ทู ที เกิดขวา
พูดมาพอแล้วเพื่อน
วูล์ฟเวอรีนเกิดกลาง เฮ้ย เขาก็ split เหมือนกันไง อะไรอ่ะ แต่ แต่ยังไง แต่เราไหวชิวครับผม ชนะมาได้อยู่ดีครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับผม เปิดที่หนึ่งเป็นแซนดราก็ใช้ได้นะ เราถมบอร์ดอยู่แล้ว เราบีสเอ้ย เราบาสเปิดไปเลย ได้ buff อิ่มๆทั้งสามใบ เขาเป็นโนวาโอเค เราต้องระวังคิวมองเกอร์อยู่แล้วนะแบบนี้ เราอาจจะเจอคิวมองเกอร์เมื่อไหร่ก็ได้ ตรงกลางเป็นสเปซโทน อันนี้ค่อนข้างแย่ เราเล่นเป็นเดอะฮูดแบบนิโกะได้ จัดไปเลย เราน่าจะเปิดก่อนนะ ผมไม่น่าเล่นสเปซโทนอยู่แล้วเขาเล่นทางขวา โอเคครับ เทอร์หน้าเรา Beast ได้เลย อ่ะเขาเล่นคาเนตเทมโปมาก่อนนะฮะ อาจจะยังไม่อยากทำลายโนวา แต่ของทิงเกอร์ เราได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้นะ เราเล่น Beast ใบเดียวพอ โอเค เขาเล่นเป็น Daredevil ครับ เปลี่ยนโล จัดว่าสวยเลยนะ เปลี่ยน location เราเป็น play นี้ น่าจะอยากเล่นแค่นี้ป่ะ ถ้าลงบาท buff ให้แค่ฟอร์ด แต่ Demon กับ BlackSwan เราโดนไปด้วย ถ้ามี Falcon ผมจะเล่น ฟอร์ด แต่เราไม่มี เรามีแค่นี้เนาะ ได้เปลี่ยน role ถือว่าช่วยลดได้เยอะครับ เพราะสเปซโทนนี่คือ เรามีแค่ Hit-Monkey เลยอะ ซึ่งทำให้เราลดพลัง Hit-Monkey ด้วยนะ เพราะว่าเราเล่นการ์ดได้น้อยลงนั่นเอง โฮโรซัสครับ เปลี่ยน location ออกมา เป็นไมสเคป ช่วยได้มากเลย ผมว่าเราต้องเล่นเป็น Demon เนาะ ทำไมคาถานิโกะน่าจะ bug หรือเปล่า เป็น play นี้แล้วกัน แรงที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้ว แล้วเราก็ไม่อยากให้ Demon กับอีกฝ่ายด้วยนะครับ เป็นวอลพาร์ด โอเค เราค่อนข้างแรงนะ เขาได้ BlackSwan ได้ฟอร์ด ได้บาทไปก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่ โอเค เรามีกินกอบบินกลางดี ทางซ้ายเราชนะได้ไหม ถ้าวอลผ่าลดไปห้า เขาจะเหลือสิบสอง งั้นเราสู้ซ้ายกับกลางแล้วกัน ขวาเราน่าจะนำขาดครับ คิดว่าไหวชัวร์ ถ้าไม่โดนคิวมองเกอร์ เขาเล่นเป็นขวากับซ้าย เป็นการ์ดของเราอยู่แล้วเนาะ เป็น BlackSwan ครับ กับอะไรเอ่ย กับฟอร์ด และก็บาทใช่ไหม ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ